เหงื่อเข้าตาแล้วตอนนี้นะฮะ ขอบคุณครับ มาเมื่อไหร่ก็รออย่างเงี้ย เปลี่ยนบ้างสิ ขอบคุณครับ ยังไม่ร้อง ขอใช้ซิทคอมไปแต่เลือดเหรอ เธอสั่งให้รอ ฉันก็รอ อย่างมีจุดหมาย และไม่มีใคร ทำให้ใจ เธอเปลี่ยนไปแน่นอน พอยัง พอแล้วพอแล้วพอแล้ว พอแล้วโอ้ย ทำไปร้องไห้แสดงเก่งมาก ขอบคุณครับ ขอบพระคุณครับ ขอบคุณครับอันนี้อะไรครับแม่ ลำไยเหรอครับขอบคุณมากนะครับ จำอะไรฮะ จำมาได้สิโอ้โห สวยอย่างนี้มีคนเดียว
ปากหวาน
เมลอนเมลอนเมลอนเลย ขอบคุณครับ
ปากหวานกันลูกแม่ไม่มีแล้ว
ขอบคุณครับ มา โอ้ดูแต่งตัวเดินแล้วก็อยู่หนองหลวงเหรอ ขอบคุณครับ
แซวแดนเซอร์
เมลอนเหรอเมลอนนี่เมลอนเมลอนเลย ขอบคุณครับ น่าเต้นมากโอ้ยแม่มันจะดูไม่ได้อะสิขอบคุณครับ ได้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  ขอบคุณครับขอบคุณมากครับแม่โอ้ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โอเคครับแม่ครับ จ๋าอะไรแม่ ได้ครับได้ครับเชิญเลยครับ ได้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  เซอร์น่ารักเนี่ยป้าชอบมากป้า ชอบป้าชอบ ไม่เป็นไรทุกแดนเซอร์หน้าตกทำไมฮะไม่มีอ๋อโอเค เห็นอะไรไหมครับแม่โอเค อันนี้ โอเคไหมฮะน้องแดงมาเลย เมื่อกี้ไม่ติดหนูแล้วติดอะไรไปแม่ ขอบคุณครับมา น้องแดงเร็ว โอเคขอบคุณครับ มาครับขอบคุณครับเพลงเร็วเหลืออีกโอ้โหเพลงเร็วนี่อีกหนึ่งเพลงโอเคอะไรครับเนี่ยแม่ฟักทอง ในฟักทองใหญ่ขนาดนี้ นะ ขอบพระคุณมากครับแม่เดี๋ยว นี่ไงเจ๊เดินสี่แยกอะ ที่ให้เนี่ยหอยอบกรอบอะ อร่อยอร่อยหมดนะมา ขอบคุณครับ ฟักทองฟักเงินฟักทองขอบคุณครับโอ้โหหนักใช่เล่น
โอ้หนักแน่
อีกลูกนึงเหรอครับโอ้ ตายแล้ว เดี๋ยวเก็บตังค์ให้ทำสวนได้เลยเนี่ย ขอบคุณมากครับ ให้ตังค์ด้วยนะขอบคุณครับจ๋า หวย131ที่นั่งไปเกณฑ์ทหารนะถูกไหม เต็มเต็มเลยนะ เต็มเลย ออก200ใกล้เคียงใกล้เคียง เจ๊โดนเต็มเลยสิโดนสิ500นะเรียบร้อย งวดหน้าเอาใหม่ เอาใหม่นะ เดี๋ยวหาเลขมาให้ใหม่นะ พร้อมโดนไหมล่ะ พี่ซื้อหวยปะเนี่ยเอาไม่เกี่ยว ตรงนี้ตรงนี้พี่ โอเค เยิ้มสิยิ้มหวานๆสิ เอาละเอาละเอาละมาเพลงเร็วเพลงเร็วส่งเพลงสุดท้ายนะฮะรักคุณยิ่งกว่าใครอุ้ยแดนเซอร์แดนเซอร์ ขอบคุณครับ อาจารย์ ไหนไหน เจ๊เล็กไหนเจ๊เล็กเจ๊เล็ก ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ใจปั้มเหลือเกินผู้หญิงคนนี้ ขอบคุณครับ โอ้โหเหมาแล้วเนี่ย ขอบคุณครับ รักคุณจะยิ่งกว่าใครมอบกล่องดวงใจเอาไว้ที่คุณ ห่วงคุณเอาเสียยกใหญ่ถึงจนหัวใจ ว้าว ไม่อยากให้ใครใกล้คุณไม่อยากให้คุณใกล้ ใคร แม้ใจจะมีประตูจะเข้าไปอยู่เฝ้าดูหัวใจเต้นผิวเลยคนลุกปิดแล้วรีบปิดกลอนแล้วไม่เปิดตอนรักใคร อยากจะเป็นคนเดียวอยู่ใน ห้องหัวใจ ของคุณ รักคุณน่าจะยิ่งกว่าใครปิดตาไม่ได้จะปิดตาคุณ ไม่อยากให้คุณเห็นใครไม่อยากให้ใครเห็นคุณ ผมเฝ้าบนบานถึงคุณ ลัว จะเปลี่ยนใจ ปิดปากคุณได้ก็จะปิดปากเดี๋ยวคุณรับฝากความรักจากใคร ปิดจมูกไม่ให้ได้กลิ่นปิดหูไม่ให้ได้ยินเสียงใคร มาปิดประตูห้องได้ดังใจจะอยู่ข้างในสองคนกับคุณ คนละฝั่งเลย รักแต่คุณ รักแต่คุณ รักแต่คุณรักคุณหมดใจ เอารักคุณและจะยิ่งกว่าใครปิดตาคุณได้จะปิดตาคุณ ไม่อยากให้คุณเห็นใครไม่อยากให้ใครเห็นคุณ เอาผมมาบนบานกับคุณเพราะกลัวว่าคุณ จะเปลี่ยนใจ ปิดปากคุณได้ก็จะปิดปากเดี๋ยวคุณรับฝากความรักจากใคร ปิดจมูกไม่ให้ได้กลิ่นปิดหูไม่ให้ได้ยินเสียงใคร ถ้าปิดประตูห้องได้ดังใจจะอยู่ข้างในสองคนกับคุณ รักคุณน่าจะยิ่งกว่าใคร เอารักคุณน่าจะยิ่งกว่าใคร รักคุณกับน่าจะยิ่งกว่าใคร พอแล้วรักคุณจะยิ่งกว่าใคร ขอบคุณครับผม ไปนี่ เอาล่วงหมดแล้ว
อ้าวหมดแล้วเหรอ
ครับ เสร็จนี่เราก็เดิน